ขั้นตอนการเตรียมน้ำกลั่นฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปฟอกเมล็ดเมล่อนนะคะ โดยเราจะเตรียมอยู่ 4 ขวดนะคะ ขวดแรกจะใช้ น้ำกลั่น 90 ml นะคะ แล้วก็อีก 3 ขวดจะใช้ 100 ml นะคะ ขวดแรก 90 ml นะคะ เราจะปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะเราจะเอาเข้า หม้อนึ่งแรงดันนะคะ ที่เราต้องเตรียม4แก้วนะคะ เพราะว่า ขวดแก้วขวดแรกเราจะทำการฟอกฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็อีก3ขวดเราจะทำการล้าง แล้วก็เราก็จะเอาใส่ตะกร้าเครป เพื่อที่จะนำเข้าหม้อนึ่งแรงดันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการฟอกฆ่าเชื้อเมล็ดเมล่อนนะคะ โดยเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี น้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ 90 ml 1 ขวด แล้วก็ 100 ml 3 ขวดนะคะ ก็จะมีเมล็ดเมล่อนที่แช่ ข้ามคืนไว้1คืนนะคะ แล้วก็หนังยาง แล้วก็ ผ้าขาวบาง กระมังใส่น้ำนะคะ แล้วก็จะมีแปรงสีฟันใช้ขัดเมล็ดเมล่อนนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน กระบอกตวง ก็ไฮเตอร์นะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะทำการทำความสะอาดเมล็ดเมล่อนก่อนนะคะ แล้วก็จะผสมน้ำยาล้างจาน ลงไปในอ่างผสมนะคะ แล้วทำการขัดเมล็ดเมล่อนนะคะ ให้ สีของ สารเคลือบอยู่นะคะ ให้ออก เมื่อทำการขัดเมล็ดเสร็จเมลอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ ที่ต้องห่อเพราะว่าเมล็ดเมลอนมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ มี จำนวนที่ ค่อนข้างเยอะ จะได้ไม่เสียเวลาเวลาเราย้ายล้างนะคะ แล้วก็
ต้องรู้นะ
ห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วก็ทำการ รัดด้วยหนังยางนะคะ ปิดรูให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำฟอกนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมน้ำฟอกฆ่าเชื้อเมล็ดเมลอนนะคะ ก็คือเราจะใช้ความเข้มข้นของไฮเตอร์ 10% นะคะ โดยเราจะใส่ไฮเตอร์ลงไปน้ำฟอกน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว 10 ml นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจาน 1-2 หยดค่ะ
เฉย10นะคะ
แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจาน 1-2 หยดค่ะ น้ำยาล้างจานจะช่วยลดแรงตึงผิวนะคะ ทำให้สารฟอกของเราเนี่ยเคลือบเมล็ด ได้ทั่วนะคะ ทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อดีขึ้นนะคะ เราจะทำการฟอกเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ แล้วก็ เมื่อครบ 10 นาทีเสร็จแล้วเราจะทำการ ย้ายไปล้างด้วยน้ำที่ผ่านการฟอกฆ่าเชื้อเสร็จแล้วน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนะคะ ครั้งละ 5 นาทีนะคะ ในตู้ย้ายเนื้อเยื่อค่ะ ต่อไปเราจะทำการ ฟอก ล้างเมล็ดเมลอนในตู้ ย้ายเนื้อเยื่อนะคะ เราทำการเปิด UV ไว้แล้วนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะทำการ เปิดกระจกก่อน แล้วก็เปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมค่ะ ต่อไปเราจะทำการเช็ดขวดฟอกฆ่าเชื้อเข้าไปนะคะ ใช้แอลกอฮอล์ 70% นะคะ ในการเช็ด แล้วก็เอาขวดอาหารเมล็ดเมลอน พอเลี้ยงเมล็ดเมลอนเข้าไปด้วยนะคะ เป็นอาหาร MS นะคะ ผสม 2,4D แล้วก็ BZ ก่อนที่จะเข้าตู้นะคะ เราต้องทำการล้างมือด้วยสบู่นะคะ จาก มือจนถึงข้อศอกเลยนะคะ แล้วก็ทำการฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ เราจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ก่อนนะคะ โดยใช้แอลกอฮอล์ 95% นะคะ เราจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์โดยการจุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็เผาลนไฟเป็นจำนวน 3 ครั้งนะคะ ให้วางปลายอุปกรณ์ให้เลยตะแกรงไปนะคะ เราจะไม่วางแบบนี้นะคะ เราจะวางเลยไปอีก เวลาฆ่าเชื้ออุปกรณ์เราจะไม่สะบัดไฟนะคะ เมื่อมีไฟลุกตรงนี้เราจะไม่สะบัดออก จุ่มแอลกอฮอล์ลนไฟแล้วก็วางไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นระหว่างการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ พักเครื่องมือไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วเราจะทำการ ฟอกฆ่าเชื้อนะคะ เมล็ดเมลอนทำการเขย่าฟอกฆ่าเชื้อเป็นเวลา 10 นาทีเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการ ย้ายเพื่อล้างสารฟอกให้ออกจากเมล็ดเมลอนนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดฝาขวดเราก็ทำการลนปากขวดก่อนค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อบริเวณรอบฝาขวดนะคะ แล้วก็ทำการเขย่าล้างเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ เมื่อทำการล้างด้วยน้ำฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว 3 ครั้งนะคะ ครั้งละ 5 นาที เราก็จะทำการ ตัดเนื้อเยื่อนะคะ โดยเราจะมีกระดาษรองตัดที่ห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์เราจะทำการเขบมาแล้วนะคะ แล้วก็นำห่อเมล็ดเมลอน ออกมาจากขวดนะคะ มาวางไว้บนกระดาษ รองตัดเนื้อเยื่อ ทำการแกะห่อผ้าขาวบางออกมาเลยนะคะ เราก็จะได้เมล็ดเมลอนที่ผ่านการฟอกฆ่าเชื้อเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราจะทำการแกะเปลือกเมล็ดเมลอนเพื่อที่จะนำไปวางบนอาหารเพาะเลี้ยงนะคะ โดยเราจะวางขวดละ1เมล็ดนะคะ เราจะแกะเปลือกเมล็ดเมลอนโดยการวางแนวนอนนะคะ แล้วก็เฉือนตรงสัน ของเมล็ดนะคะ ที่เราต้องแกะเปลือกเมล็ดเมลอนออกก่อนเพาะเลี้ยงนะคะ เรา เพื่อที่จะให้ เมล็ดเมลอนโตย่นระยะเวลาในการเจริญเติบโตให้ได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือส่วนเปลือกนะคะ แล้วเราก็จะทำการ แกะส่วนของ เนื้อข้างในของเมล็ดเมลอนนะคะ ในส่วนของเมล็ดเมลอนก็จะมีส่วนของ MBO แล้วก็ ใบเลี้ยงตรงนี้ค่ะ เมื่อเราทำการแกะเปลือกเมล็ดเมลอนเสร็จแล้วเราก็จะทำการย้ายลง ขวดอาหารเลยนะคะ ก่อนที่จะเปิดขวดอาหารหรือขวดฟอกฆ่าเชื้อทุกครั้งเราต้องลนปากขวดก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็นำเมล็ดเมลอนที่เราแกะเสร็จแล้ววางลงบนขวดอาหารเลย วางลงบนอาหารเลยค่ะ ก็แตะนิดนึงนะคะ ลนปากขวดแล้วก็ปิดปากขวด เสร็จแล้วค่ะ ทำเหมือนกันทุกเมล็ดเลยนะคะ เมื่อเราทำการตัดเนื้อเยื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ปิดตะเกียง ปิดขวดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ เก็บขยะ ออกมาจากตู้นะคะ แล้วเราก็จะนำเนื้อขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เราทำเสร็จแล้วไปวางบนชั้นวางเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็จะวางบน ชั้นวางเนื้อเยื่อเลยนะคะ โดยในห้องวางเนื้อเยื่อในห้องเก็บขวดเนื้อเยื่อจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศานะคะ บวกลบ2แล้วก็มีความเข้มของแสงอยู่ที่ 3,000 ลักซ์นะคะ เปิด แสง เป็นเวลา 16 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะทำการเขียนเลเบลติดไว้นะคะ โดยเราจะเขียนชื่อพืช สูตรอาหารแล้วก็วันที่นะคะ